คนที่เป็นโควิดโดยที่มีผลการตรวจเป็นโควิดแล้วเท่านั้นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ยังคงอยู่ที่บ้าน ที่พักโดยได้รับการปฏิเสธเรื่องเตียงไม่พอไม่มีโรงพยาบาล หรือยังไม่มีการความคืบหน้าไม่มารับหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ ให้ติดต่อมาที่ แอส ไอ missgrand ตามนี้ สถานการณ์โควิดโอ้ยแย่ แย่นะครับวันนี้ ตายเยอะ ติดไปเท่าไหร่แล้วฮะวันนี้สองร้อยไอ้สองพันกว่าไปไกลแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนจะต้องดูแลตัวเองมากเป็นกรณีพิเศษเพราะเราพึ่งใครไม่ได้นะฮะเราพึ่งรัฐบาลไม่ได้ เราพึ่งรัฐมนตรีสาธารณสุขไม่ได้ นะฮะโอกาสค่อนข้างน้อยเต็มที่ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตน เอ้ย เรื่องการเสียชีวิตของคนที่ไม่มีโรงพยาบาลมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด ผมรู้สึกแย่มากกับการที่นายกรัฐมนตรีแล้วก็ รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวเอ้ยโทษทีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ชอบออกมาพูดอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไรของเขา เราอะไรนะ โรงพยาบาลเรามีเตียงพร้อมเราดูแลเต็มที่ นะฮะตอนนี้เรายังคุมสถานการณ์อยู่ทุกอย่างดีเรามีความพร้อมเราดูแลโควิดได้ดีกว่าคนอื่น นะครับอ่านู่นนี่นั่นแล้วก็ ทุกคนต้องรักษาที่โรงพยาบาลอย่าอยู่บ้านแล้วก็เตียงยังพอภาคสนามก็ยังมีแต่สุดท้ายผมเห็นคนถูกทิ้งไว้ที่บ้านเยอะแยะมากมายแล้วก็ตายที่บ้าน นะฮะอย่างคุณยายก็ตายอีกคนก็ตายนี่ก็ตายแล้วก็กว่าจะแบบ กว่าจะได้รักษาบางคนก็ไปไปหนักมากอ่ะสี่ห้าวันอ่ะ มันก็ตายพอเข้าไปก็ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทางรัฐบาลพูดกับสิ่งที่มันปรากฏมันคนละเรื่องกันเลยผมไม่รู้ว่ารัฐบาลที่พูดไม่ว่าจะเป็นนายกไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินก็แล้วแต่ไม่รู้ว่าเขาพูด พูด พูดโลกสวยไปทำไม เมื่อวานนี้ผมไปรอออกรายการแฉฟังนายกพูดแล้วผมงงมากตกลงว่า พูดกับไม่พูดมันต่างกันไหม มันไม่ได้มีอะไรเลยนะ พูดอะไรก็ไม่รู้ว่าเราเต็มตามสามารถเราจะมีวัคซีนเพิ่มเราดูแลอย่างเต็มที่เราจะขอให้มั่นใจรัฐบาล ตอนนี้ก็ยังไม่ปิดแต่ถ้าข้างหน้ามันอาจก็ว่ากันไปอีกทีคือมันพูดเหมือนอะไรอ่ะ พูดเหมือน เออพูดแบบเรื่อยเปื่อยอ่ะพูดไปเรื่อยๆพูดแบบอาขยานนะเออไม่รู้จะพูดว่าอะไรบอกไม่ถูก ผมยืนอยู่บนหลักการข้อหนึ่งสิทธิมนุษยชน ข้อที่สองความเท่าเทียม แค่นี้ล่ะ บอกเลยนะ ขอพูดแบบชัดๆ ประเทศไทยเป็นประเทศที่แบ่งชนชั้นวรรณะเยอะมาก แต่สิ่งที่หดหู่มาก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  นั่นก็คือการดูแลของกระทรวงสาธารณสุขและภาครัฐบาล ที่มีต่อประชาชนที่ติดโควิด อันนี้ไม่โอเค คุณคิดดูสิ คุณยายเนี่ยอยู่กรุงเทพมหานครนะ นะฮะ ยังเป็นอย่างนี้ นะครับ และอีกคนนึงอ่ะ คุณดูไทม์ไลน์สิ ไปหาหมอนะ อุณหภูมิ สี่สิบจุดสอง เซลเซียสนะฮะ หมอยังไล่กลับ ให้ยาแล้วกลับ คุณคิดดูนี่ นี่คือระบบสาธารณสุขแล้ว คุณอนุทินบอกว่า เราการแพทย์ของเราทันสมัยเพียบพร้อม เรามีความพร้อมเตียงพอดีทุกอย่าง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วที่เกิดนี่มันคืออะไรอะ แล้วมีอีก มีทั้งหมด สี่ห้า เคส ก็ ก็ตายเพราะถูกทิ้งเนี่ย หนึ่งชีวิตนะครับ มีความสำคัญเท่ากัน แล้วทำไมอ่ะ ผมถามนิดนึงว่า ทำไมรัฐบาลปล่อยให้คนนะติดโควิดอ่ะ ควบคุมไม่ได้เลยเหรอ จะให้กลับมาอยู่ที่ เอ่อ เขาไม่มีเตียงก็ต้องนอน นอนรอที่บ้าน วันสองวันสามวันสี่วัน แล้วก็ตาย ตรงนี้มันก็หนักสุดแล้ว แต่สิ่งสำคัญที่สุด คุณบอกไม่อยากให้มันลาม ไม่อยากให้มันระบาด ไม่อยากให้โควิดมันกระจาย แต่คนที่เป็นโควิดมานั่งอยู่ที่บ้าน ยังไงมันก็กระจายถูกไหม เพราะเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ต้องอาบน้ำอาหารการกิน สรุปทุกบ้านที่มีคนเป็นโควิดหนึ่งคน และไม่มีห้องที่โรงพยาบาล ไม่มีใครมารับตัวไปรักษา นั่งอยู่บ้าน ทั้งบ้านเป็นโควิดหมดเลย กี่หลังแล้วล่ะ ผมถาม ผมถามคำถามนิดนึงอ่ะ มีความรู้สึกใจเขาใจเราบ้างไหมฮะ ถ้าเกิดคุณยายที่ตายไปเนี่ย อายุเท่าไหร่ แปดสิบ เกิดเป็นขอโทษนะฮะ อันนี้พูดเพื่อให้เปรียบเทียบ คุณจะได้เข้าใจ หากเป็นคุณแม่ของท่านรัฐมนตรีบ้างอะ ตกอยู่ในภาวะแบบเนี้ย เป็นโควิด แล้วไม่มีใครเอาไปรักษาทิ้งไว้ที่บ้าน ผมถามนิดนึงฮะ คุณจะปล่อยให้คุณแม่คุณนั่งอยู่อย่างเงี้ย ที่บ้าน สี่วันจนตาย คุณทำได้ไหม เพราะคุณอย่าลืมนะ ไม่ว่าแม่คุณหรือแม่ใคร มันก็เป็นมนุษย์ ซึ่งมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน คุณทำอะไรคุณนึกถึงใจเขาใจเราบ้าง ไม่ใช่คุณนึกถึงแต่ใจคุณ ส่วนเรื่องของคนอื่นเป็นเรื่องเล็ก และยังมีหน้าลอยหน้าลอยตา เราควบคุมได้ดี ทุกอย่างดี ยังถือว่าโควิดเรายังแบบเป็นประเทศที่ดูแลได้ดี เตียงมีทุกอย่างมา เตียงมีที่ไหนล่ะ ถ้าเตียงมีพอมันต้องไม่เกิดดิ ถ้าคุณยังดูแลประชาชนไม่ได้เหมือนดูแลญาติพี่น้องของคุณ อย่ามาเป็นรัฐมนตรีหรือนายก เพราะคุณอย่าลืมนะ นี่คือคนที่ต้องดูแลเราเพราะเราจ่ายเงินภาษี นี่คือคนที่ต้องดูแลเราเพราะคุณเอาสิทธิ์เอาเสียงของเราไป คุณนอกจากดูแลเราแล้วคุณยังมีเรายังมีบุญคุณกับคุณด้วย คนเรานะฮะจะเป็นผู้บริหารคนถ้าดูแลคนไม่ได้ดุจดั่งคนในครอบครัวอย่าเป็น สำหรับผมในฐานะคนไทย ผมรู้สึกเจ็บปวด กับสิทธิของคนไทยที่ถูกละเมิดจนตาย มันแสบเออผมพูดตรงๆนะมันโคตรแสบเลย แต่ในขณะเดียวกันพวกคุณกินดีอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความคิดอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าวันนี้ ผมก็ตัดสินใจก็คุยกันผมเองไม่ได้เป็นคนเก่งกาจใหญ่โตผมเองไม่ได้เป็นคนมีทุนหนามากมายผมทำมาหากิน แต่ผมตัดสินใจแล้วที่ผมมาไลฟ์คุยให้ฟัง จากนี้เป็นต้นไปผมคิดว่าการพูดอย่างเดียวทำอะไรไม่ได้ เราอาจจะต้องลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อ เพื่อช่วยเพื่อนมนุษย์หรือเพื่อนคนไทยด้วยกันบ้าง นะฮะดีกว่าดีกว่าไปนั่งพูดให้คนที่เขามีหน้าที่โดยตรงทำถ้าเขาไม่ทำหรือเขาทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยตั้งโครงการขึ้นมานะครับชื่อโครงการว่า นะครับติดโควิดต้องมีที่รักษา นะฮะอันนี้เป็นโครงการของผมร่วมกับ missgrand แล้วก็ใครไม่ต้องมาโลกสวยใส่ผมนะฮะ ไม่ว่าหน่วยงานไหนก็ไม่ต้องมาโลกสวยใส่ผมนะฮะอันนี้ผมทำในสถานะผมเกิดมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งแบบผมทนกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ นะฮะโครงการติดโควิดนะฮะต้องมีที่โรงพยาบาลรักษานะฮะโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ผมอยากจะเป็นสื่อกลางสำหรับคนที่ติดโควิด นะฮะแล้วไม่มีทางไปไม่สามารถหาที่รักษาได้ไม่สามารถหาโรงพยาบาลได้ไม่สามารถที่จะแบบไม่รู้จะไปอยู่ไหนเพราะเขาให้อยู่แต่บ้านอยู่แต่อพาร์ตเมนต์อยู่แต่คอนโดอยู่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 โทรไปเขาก็บอกยังไม่มีคิวไม่มีคิว นะฮะคนเหล่านี้สามารถติดต่อผมได้นะครับภายใต้องค์กร missgrand และผมผมจะทำงานกับองค์ผมจะใช้ตัวผมร่วมกับองค์กร missgrand ในการทำงานครั้งนี้ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่เป็นโควิดโดยที่มีผลการตรวจเป็นโควิดแล้ว กติกานะครับคนที่เป็นโควิดโดยที่มีผลการตรวจเป็นโควิดแล้วเท่านั้นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ยังคงอยู่ที่บ้าน ที่พักโดยได้รับการปฏิเสธเรื่องเตียงไม่พอไม่มีโรงพยาบาล หรือยังไม่มีการความคืบหน้าไม่มารับหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ ให้ติดต่อมาที่ แอส ไอ Miss Grand ตามนี้ไปที่ ไลน์ ช่องเพิ่มเพื่อนและเพียงเพราะ Miss Grand นะครับเราไม่ได้เป็นคนเก่งเราไม่ได้เป็นคน มีความสามารถมากมายแต่เราจะเอานะฮะ การที่เราเป็น Public Speaker การที่เราเป็นคนที่อาจจะใช้ connection บางอย่างช่วยให้บางชีวิตอยู่รอดแค่หนึ่งชีวิตผมก็ภูมิใจแล้วผมก็จะใช้ connection ใช้วิธีการนะครับช่วยเหลือทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้ นะครับหรือบางทีอาจจะต้องไปถึงขนาดโรงพยาบาลเอกชนเพราะมีค่าใช้จ่ายเราก็จะช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้ นะครับโดยที่ไม่รับไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบอกไว้ก่อนนะฮะไม่เปิดรับบริจาคเงินใดๆทั้งสิ้น นะครับเราจะทำเฉพาะสิ่งที่เราช่วยได้เท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเจตนารมณ์ที่ เห็นสภาพแล้วมันไม่ไหวอะไม่มีใครสนใจก็คือ ก็คือ พูดคือพูดไปถ้ามันแบบน้ำหยดลงหินมันก็ยังกร่อนนะฮะแต่นี่มันไม่ใช่หินนะครับมันไม่รู้อะไรอ่ะมันไม่มีวันกร่อนเพราะฉะนั้น การที่เราพูดไปแต่มันไม่กร่อนเลยแล้วก็หนึ่งวันก็มีคนตายสองวันก็มีคนตายตายโดยที่ไม่ได้รักษามันคือการตายที่ ที่ย่ำแย่ที่สุด ถ้าเขาได้รับการรักษามันก็ไม่ตาย แต่ถ้าไปตายเพราะการรักษาไปรักษาแล้วตายจะไม่มีใครว่าเลย นะแต่เนี่ยทิ้งกันเหมือนหมูเหมือนหมาไม่เป็นไรครับนะฮะเราจะช่วยกันเท่าที่เราจะช่วยเต็มความสามารถ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุด ที่ของที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วพอทำได้ นะฮะ และอยากจะทำจริงๆด้วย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 ความศรัทธาแบบโอ้โหตายแล้ว ศรัทธาความเป็นมนุษย์อะความเป็นมนุษย์มันยิ่งใหญ่นะชีวิตมันยิ่งใหญ่มาก ไม่ว่าเขาจะเป็นยายเป็นป้าคนเดินริมถนนหรือนั่งอยู่บนรถลิมูซีนหรือจะนั่งอยู่บนรถมี ข้าทาสบริวารรายล้อมมันก็หนึ่งมนุษย์มันก็หนึ่งคน ก็ยังต้องกินข้าว ก็ยังต้องไปห้องน้ำไปถ่ายก็ยังต้องอาบน้ำ เพราะฉะนั้นจงอย่ามองมนุษย์แตกต่างกัน เมื่อใดที่คุณยังเหาะไม่ได้ นะฮะ คุณไม่ต้องทำตัวเป็นมันแปลกกว่ามนุษย์ จบข่าว นะฮะ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้ด้วยฝากประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับถ้าใครอยู่ในเคสแบบนี้ก็ add missgrand มาได้เลยเราก็จะมีทีมงานก็จะให้ ทีมงานพี่เลี้ยงนางงามแล้วก็ นางงามในปีปัจจุบันเนี่ยน้องนงน้องน้ำเดี๋ยวก็จะช่วยกันนะฮะ จะช่วยกันที่จะเข้าไปดู นะฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูเลยอ่ะผมว่า มันมันซวยซ้ำซวยซ้อนนะหนึ่งติดโควิดสองอยู่บ้านมันก็ติดทั้งบ้านสามคนข้างบ้านก็กลัวแล้วก็หวาดระแวงสี่สุขภาพจิตก็เสียอาหารก็ไม่พอ มันพังไปหมดในที่สุดถึงแก่ชีวิตผมว่ามันไม่ดี ย้ำนะครับว่าถ้าใครมีข้อมูลเหล่านี้ก็แจ้งได้สำหรับเรื่องโควิดแล้วก็วอนรัฐบาลนะฮะไหว้นะฮะกรุณาเถอะครับกรุณายอมรับความจริงกรุณาพูดความจริงกรุณายอมรับว่าเราขาดตกบกพร่องอะไร กรุณายอมรับว่าเราผิดพลาดอะไร เราจะได้รู้ว่าเราจะแก้ไขอย่างไร แล้วก็กรุณายอมรับครับว่าเรายังไม่ได้ฉลาดที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องอวดฉลาดที่สุดในโลกโดยที่พูดมาแต่ละครั้งเราก็งง นะฮะเพราะว่าคนที่ คนเปรียบเสมือนน้ำในแก้วถ้าทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วใส่อะไรมันก็ไม่ลง นะฮะใส่อะไรมันก็ไม่ลง นะครับเพราะฉะนั้นมัน มันไม่มีประโยชน์ ก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่า นะฮะความพยายาม อาจจะทำให้ชีวิตคนอีกสักคนหนึ่งที่กำลังจะตายวันพรุ่งนี้มาลืนมาเรื่องเนี่ยไม่ต้องถูกทอดทิ้งให้ตายตามยถากรรม โดยที่ไม่มีใครเหลียวแลนะครับขอบคุณและไปแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับ